สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับ Ignis offlane เน้นนะครับ Ignis offlane บอกเลยว่าโอ้ยสรรหาทำจริงๆแล้วว่าผมได้ไอเดียมาจาก Ignis เลนกลางตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยครับ ยิ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไอ้เล่นกันไม่ได้เลยครับ skill มันกว้างมาก เลนกลางผมก็ไม่ค่อยอยากจะหยิบเล่น เอามาเล่น offlane แม่งเลย work work เฉย แล้วแม่งกด offlane สะบัด โซนสะบัด 2-1 เคลียร์ creep ตีป้อมเพราะมันมีตีเร็วด้วยใช่ปะล่ะ Ignis ตีเร็วมากตีเร็วตีแรง แล้วก็ skill ได้ แม่ง work เฉยเอาไปดู item กันครับ item เนี่ยผมออก Agony นะครับAgony เนี่ยเราจะได้เลือด 600เพิ่มความอึดให้มันแบบเน้นเป็น offlane นิดนึง ชิ้นต่อไปครับ Frost Guard ได้เลือดอีก 600 ได้เกราะอีกอย่างละ 230 อึดอีกมงกุฎนะครับ และชิ้นนี้ครับผมโอ้โห เคยเห็นแบบ 3-1 4-1 แล้วแบบ spam skill เลือดเด้งเรื่อยๆป่ะ เหมือนแบบพวกตบ noob อะปั๊บเลือดเด้งเงี้ยบึบบึบบึบ Blessing โคตร work กับ Ignis แล้วก็เป็น Staff of Null นะครับ ไปดูพลังแฝงกัน พลังแฝงเนี่ยใช้แนะนำให้เป็นโล่นะครับ เรา trade ไปเลยครับ ต้นเกมจะไม่ว่าจะตัวอะไรนะครับ เรา kite นะ รู้จัก kite ถอยใช่ป่ะ แล้วก็ trade ไปเลย Ignis ยังไงก็ win แม่งเด้งเลือดเยอะมากได้เกาะอีก trade กันมันไม่ไหวหรอก แนะนำให้ใช้ mana refill นะครับ mana refill คือจำเป็นดีกว่าจำเป็นมากสำหรับ Ignis นะครับ พลังแฝงลองใช้เป็น damage ล้วนนะครับ Ignis เนี่ยใช้เจ้าไม่นอนว่ามันตีเร็วครับ เอาได้เนี่ยได้ทั้งพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีเลย 2 อย่างเลย rune ผมใช้เป็นเจ้า Desolate นะครับ Spirit แล้วก็ Strength นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Flicker ไปก่อนจะไปรับชม Ignis offlane ของผมเนี่ย มีเว็บเติมเกมดีๆ มาแนะนำเสนอครับ Richman Shop ขออนุญาตแนะนำเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมครับ ปรับราคาครั้งใหญ่ ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin ไปเลยครับ คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25%ต่อการซื้อนะครับ เช่น สมมติถ้าเราเติม 1,000 บาท ลดไปเลยครับ 250 บาท ยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือนเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Official ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันที ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น คือ Ignis แต่มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบู๊มากๆเลยนะครับ เป็น mage สายบู๊นะครับ แล้วก็มันอึดมากๆ ผมก็เลยแบบเฮียแม่งน่าเอามา offlane เฮีย work ไม่ work แล้วก็ลองดู เลยกัน
You are on the red team.
offlane เนี่ยสู้มันไม่ได้อยู่แล้ว อัน นี้เสือกเจอเรียวมะด้วย
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
เอาเจอตึงด้วยครับ เจอเรียวมะตัวตึงด้วย
Prepare to engage.
เราไปเลี้ยงไฟก่อน ผมช่ำจัด เรียวมะอยู่ในพุ่มขวาครับ ไงทรงรู้ป่ะ ไอสัตว์หักหน้าผม เนี่ยมันฮิตไวมากนะ ดูดิฮิตไวจัดเลยปับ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 
Light 'em up.
เก็บเลือดหลังป้อม ผมว่าซัดเรียวมาได้อยู่ชุดเนี้ย ผมได้คลิปเยอะอยู่ตอนนี้ มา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  ไหวเพื่อนไหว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 
Dragon and Slayer
ไหวไหว
have appeared.
Let's torch it.
Rally! Dragon has been defeated.
ตายสวย
ขอเช็คระยะหน่อย
เอาใครได้มังกรโอเคเราได้ครับเราได้มังกรครับ ลงไปล่างครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
แต่ผมจะต้องเล่นแทงด้วย อยากออกไอ้นี่เหมือนกันนะออฟมา อ่ะมาดีมาเดี๋ยวกู
Absolutely brilliant.
กัน object ให้มา
On my way. Enemy missing in middle lane.
เดี๋ยว กัน object ให้ดู
We can turn this around.
Open your mind. Light 'em up.
โซโล่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาดิคิวเลยเอาดิเอาดิ
Double kill.
สวย ซ่าไงมึงสัตว์เชี่ยแม่งอึดจัดเลยอีกนิดอ่ะ เหี้ย skill หนึ่งมันได้เกาะเรื่อยๆโคตรปัญญาอ่อนเลยไปล่างดีกว่านะคงไม่ไปบนหรอกไปบนแม่งอันตรายอ่ะเชี่ยคลิปไวมาก มาให้สัตว์เร็วมามึงอยากเจอตัว offlane ปกติเอซี่สัตว์ไม่มีวันล็อก เอานกเสร็จยัง
The Iron Defense Line has disappeared. Sending the ballista.
An enemy has been defeated.
มาดิมา กูไล่ขวดเลยมา
An enemy has been defeated.
มามา มามึงไหวไหมอะมึงว่ามึงไหวไหมอะเร็วมา
Absolutely brilliant.
ไม่ใช่ตีป้อมได้ด้วยเดี๋ยวถ้ามีคีปมาเราจะตีไวขึ้น เอานาคอเราเอาไอ้เหี้ยซ่าละมึง เอาสตัน สัตว์ฟิกอีกแล้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ว เหี้ย เกิดมาเพื่อหนีปะเนี่ย
Onslaught.
มึงไหว หรือเปล่าเว้ยไอ้เหี้ยอีกนิด offlane
Your team has destroyed a tower.
Ignite away.
เนี่ยไอ้สัตว์2-1เนี่ย
Slayer has been defeated.
มีสิ่งที่อยากได้อยู่นะ
An ally has been defeated.
Light 'em up. Trial by fire.
โอ้โหเหี้ยแรงจัด
Open Your mind.
เอ๊ะ อย่าทำกูไม่ดีแล้วกูไปดีกว่า
On my way.
เชี่ยแม่งทรงพลังจัดเลยอะ
Pay attention to Slayer Lane. Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ไม่สตาร์ทเรา ไม่เป็นไรเลย
Our middle lane tower is under attack.
สตาร์ทเราไม่เป็นไรเลย
Pyromania! Light the way.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่นะขอเจอเรามันเหม็นจัดอะ มา กูเคลียร์ไว้แล้วกูไปละ ตาย
Back.
ไอ้สัตว์ มึงไหวไหมเอา เฮียได้ฟอสการ์ดด้วย
On my way.
Absolutely brilliant.
ขอได้ปะ
Light 'em up! Pyromania! Pyromania!
โอ้แม่งค้ำบ้าดีว่ะเฮีย skill วะเฮ้ยมีกำลัง skill ตีแก
Light 'em up! Burn it all!
เอา ได้นะกูก็ไม่ติดหรอกนะถ้าจะซัดกันน่ะแบบลูกผู้ชายอ่ะ ว้ายติดเกาะโทษทีนะ
Let's make it go!
An ally has been defeated. Dominating!
อยู่นี่ไว้
Dragon and Slayer have evolved.
อุ้ยมองไม่เห็น
Cannoneers have spawned.
อ้าวกูอึดนะ กูอึดมากนะ <laughs> กูอึดแบบอึดสัสๆนะ005เฮ้ยแต่เราไม่ได้คิวเลยอ่ะเชี่ยสบายดีว่ะพวก skill แบบ skill ไกลๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องใช้เชิงอะไรเยอะเลย
Dark Slayer has been summoned.
Open your mind.
เอา สกิดไว้หน่อยสกิดไว้หน่อย ขอแค่สกิดก่อน
Legendary!
ค่อยคุยกัน
Your team has destroyed a tower.
ค้ำยับ เอา เฮ้ยปล่อยป้อมหมอนะคอนมึง
An ally has been defeated.
ปล่อยป้อมหมอกูตีป้อมได้นะ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Light the way. Pyromania!
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Shut down.
Equipment ability is not
ใจเย็นวัย รุ่น เย้ย
Oh,
โอ้ยแค่มันคิวยากว่ะแต่แบบแม่งโซนก็โกงแล้วอะ
Burn it all!
คิดแม่งอึดมาก มงกุฎเสร็จแล้วผมออกดูดเลือดได้ปะ
Absolutely brilliant.
ออกดูดเลือดแล้วก็ไปออกค่อยไปออกจอกเกาะตอนท้ายไม่ต้องรีบแรงหรอกเน้นแบบ เล่นไฟนานๆ
An ally has been defeated.
อะไรเงี้ยไฟสูงๆไฟนานๆ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
บลูขอได้ไหม
Ignite away. Burn it all!
เฮ้ยจีที่จะรีบจบไปไหนอะโอ้โหแม่งขำบ้ามาก เหี้ยของจริงเลย
Brimstone!
An enemy has been defeated.
เอาดูเรื่องกูเด้งเอา <laughs> ไอ้เหี้ยโปเป้า ไปดันเว็บมาน้อง
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
Trial by fire!
An ally has been defeated.
สวยรามกัดสวย เฮ้ยจะทำไรทำไรเอา
Team has destroyed a tower.
มาพลังมังกรอะไร
An enemy has been defeated. Ultimate.
เฮ้ย
Shut down. Victory.
อีผมเล่นตัวดีๆมาแม่งไม่ชนะผมเล่นตัวแบบนี้แม่งชนะ เฮ้ยผมเล่นตัวแบบโอ้ย ฉีเลียวมะหยานฟอร์เรนโอกาสชนะแม่งไม่เยอะเท่าเล่นอีกนิด offlane เลย อ่ะดู damage 120,000เฮ้ยมัน work นะ damage 120,000ด้วยความที่ offlane อ่ะมัน แม่ง skill ด้วยตีด้วยอ่ะ offlane สู้ไม่ได้หรอกแถมไกลอีกโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามหรือว่า subscribe ไว้หน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับ